สวัสดีค่ะ ตุ้มคนนาสารนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องตุ้มคนนาสารนะคะ คลิปนี้พี่ตุ้มก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมความงามของบอนกระดาษยักษ์นะคะ อีกชื่อที่บ้านพี่ตุ้มเขาเรียกต้นหมอกนะคะ ที่เขาเรียกเป็นทางการก็เรียกต้นบอนกระดาษนะคะ ต้นบอนกระดาษที่มีขนาด โต และสูงมากเลยนะคะ ความสูงของลำต้นของบอนกระดาษที่พี่ตุ้มถ่ายมานี่ก็ สูงประมาณ3เมตรได้นะคะ ต้นบอนกระดาษหรือว่าต้นหมอนี่จะขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ต้นบอนกระดาษจะขึ้นที่มีความชื้นเยอะๆนะคะ ที่มีน้ำ ชื้นแฉะนะคะ เขาจะชอบที่มีความชื้นเยอะๆนะคะ ที่พี่ตุ้มใต้มานี่คือเขาขึ้นอยู่ระหว่างลำธารนะคะ ลำธารลำน้ำที่ว่าไหลอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนต้องการปลูกก็นำไปปลูกได้ไม่ยากเลยนะคะ ปลูกเหมือนบอนทั่วๆไปนะคะ บอนกระดาษก็เป็นบอนที่อยู่ในป่านะคะ ที่อยู่ในสวนนะคะ สิ่งสำคัญในการปลูกบอนกระดาษจะต้องมีการรดน้ำให้มีความชุ่มอยู่เสมอนะคะ ส่วนการใส่ปุ๋ยก็เหมือนใส่บอนทั่วๆไปนะคะ คือใส่ปุ๋ยอินทรีย์รอบๆโคนต้นนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ช่องตุ้มคนนาสารก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องตุ้มคนนาสารด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนกดติดตามแล้วจะมีการแจ้งเตือนในการทำคลิปต่อไปออกมานะคะ เพื่อนๆทุกคนค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ